100 ตัวอักษรจีนที่ใช้บ่อยที่สุด ข้อมูลนี้อ้างอิงมาจากเว็บไซต์ของจีนนะครับ ผมได้วางลิงก์ไว้ใต้คลิป เพื่อนๆสามารถไปเปิดดูได้นะครับ 的的 ของ แสดงความเป็นเจ้าของ อี อี หนึ่ง 是是 ใช่ เป็น คือ 了了 แล้ว 我我 ฉัน 不不 ไม่ 人人 คน 在在 อยู่ กำลัง 他他 เขา 有有 มี 这这 นี่ 个个 คำลักษณะนาม มาดูตัวอย่างกันนะครับ一个人一个人 คนหนึ่งคน三个苹果三个苹果 แอปเปิลสามลูก 上上 บน 们们 พวก หลาย หลาย มา เต้า เต้า ถึง 时时 เวลา ต้า ต้า ใหญ่ คำนี้อ่านได้สองเสียงนะครับ เสียงแรก ตี้ ตี้ ผืนดิน เสียงที่สอง เตะ เตะ เตะคั่นกลางระหว่างคำวิเศษกับคำกริยา เพื่อแสดงถึงสภาพของคำศัพท์ มาดูตัวอย่างกันนะครับ 认真的做饭认真的做饭ทำอาหารอย่างตั้งใจ慢慢的说慢慢的说พูดอย่างช้าๆ与与และ 子子ลูกชายสร้อยคำนำมาดูตัวอย่างของสร้อยคำนามนะครับ 盘子盘子จาน 裤子裤子กางเกง椅子椅子เก้าอี้จงจงศูนย์กลางใจกลางตรงกลางหนีหนีเธอคุณชัวชัวพูด生生กำเนิดชีวิตดิบ กัว กัว ประเทศ เหนียน เหนียน ปี จะ จะ เป็นคำเสริมอาการที่แสดงการกระทำต่อเนื่อง มาดูตัวอย่างนะครับ正在考着试呢。正在考着试呢。กำลังสอบอยู่นะ我们在谈着。我们在谈着。พวกเรากำลังคุยกันอยู่เจียว เจียว ก็ หน้า หน้า นั่น เหอ เหอ และ ยาว ยาว อยาก 他他เขา ชู ชู ออก เหย่ เหย่ ก็ ด้วย เจียน เจียน เห็น มอง หลี หลี ใน 后后 หลัง ข้างหลัง จื้อ จื้อ ตัวเอง ตนเอง จาก ตั้งแต่ 入入 เข้า ทิ้ง ทิ้ง ฟัง 家家 บ้าน 口口 ปาก 下下 ล่าง 少少 น้อย 两两 สอง 天天 ฟ้า ท้องฟ้า 会会 สามารถ เป็น 能能 สามารถ 对对 ถูกต้อง 小小 เล็ก ตัว ตัว เยอะ 水水 น้ำ 鱼鱼 เมื่อ ใน 心心 ใจ 学学 เรียน 几几 กี่ 次次 ครั้ง 头头 หัว หาว หาว ดี ขั้น ขั้น ดู มอง ฉี ฉี ขึ้น อักษรตัวนี้ออกเสียงได้สองเสียงนะครับ เสียงแรก ฟ้า ฟ้า ส่ง มอบ เสียงที่สอง ฝ้า ฝ้า เส้นผม อักษรตัวนี้ออกเสียงได้สองเสียงนะครับ เสียงแรก จาง จาง เติบโต เสียงที่สอง ฉาง ฉาง ยาว เหมย เหมย ไม่ เฉิง เฉิง เสร็จ สำเร็จ กลายเป็น อักษรตัวนี้ออกเสียงได้สองเสียงนะครับ เสียงแรก จือ จือ คำลักษณะนาม เสียงที่สอง จือ จือ เพียง หรู หรู ถ้าหาก ชื่อ ชื่อ เรื่องราว งาน ธุรกิจ 十十 10อักษรตัวนี้ออกเสียงได้สองเสียงนะครับ เสียงแรก หาย หาย ยัง เสียงที่สอง หวาน หวาน คืน ย่ง ย่ง ใช้ ตี้ ตี้ ลำดับที่ 走走 เดิน 给给 ให้ 想想 คิด อยาก 很很 มาก อักษรจีนตัวนี้ออกเสียงได้สองเสียง เสียงแรก จง จง ชนิด เสียงที่สอง จง จง ปลูกพืช คาย คาย เปิด 美美 สวยงาม 总总 สรุปรวม ฉง ฉง นับตั้งแต่ จาก อู อู ไม่มี ฉิง ฉิง ความรู้สึก อารมณ์ จี จี ตนเอง ตัวเอง เมี่ยน เมี่ยน หน้า แป้ง ช่วย ช่วย ที่สุด 女女 เพศหญิง ผู้หญิง ต้าน ต้าน แต่ แต่ทว่า เซียน เซียน ปัจจุบัน ขณะนี้ เฉียน เฉียน หน้า ข้างหน้า เซีย เซีย บ้าง บางส่วน สัว สัว สถานที่ แหล่ง 日日 พระอาทิตย์ ถง ถง เหมือนกัน 手手 มือ 又又 อีกครั้ง อักษรตัวนี้ออกเสียงได้สองเสียง เสียงแรก ฉิง ฉิง เดินทาง ได้ เสียงที่สอง หาง หาง แถว บรรทัด เหลา เหลา แก่ เก่าแก่ อ้าย อ้าย รัก